พบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬา WoodballByDee ยังอยู่ที่สนามกีฬาอบจ.ตากนะครับ
ดูต่อนะครับ อันนี้สนามตรง ขึ้นมาแล้วครับ
มาดูกวนนี้ครับ สนามตรงภาษี
เข้าหรือเปล่าครับ ออกข้างครับ อ้าวออกใกล้เลยครับอืม
มาดูคนนี้ครับ เขาออกแล้วต้องระวังตัว ปล่อยมาแล้วครับ ดีมากครับ
อยู่ครับโอ้โหไหลเข้าไปไหลเข้าไป คนนี้ขอจบสองครับ ดู กูดโอ้โห เขาออกนะครับ ต้องได้สามครับ อืมครับ ยิงสี่ โอ้สุดยอด
แล้วพบกับ WoodballbyDee ในคลิปต่อไปนะครับ